สวัสดีครับเรามาชมกัน น้องฟิล์มก็ ออกตัวโชว์ครับ ลีลาของแต่ละคนนี่ไม่ธรรมดานะต้องเลือกลายเอาครับผม เสร็จไปหนึ่งครับวัยรุ่นคลองกระท่อบางปะหัน เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ฮะ
ป่านเลยเปลี่ยนไม่รู้ไอ้เหี้ยระเบิด
คงต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนซื้อไหนอ่ะ
ไม่ไป เปลี่ยนที่ลงง่าย ไม่ไป
เปลี่ยนหน้างานครับพี่น้อง
หน้างานยางระเบิดไปลงที่ เที่ยว
เฮ้ยสองเที่ยวดิ20อ่ะ
เหรอ
เอาเหอะกี่เที่ยวก็เอา พอดีถ้าสองเที่ยวก็20พอดีไหม วันนี้รถ10 คันเนี่ย
ถึงเหรอ
ถึงดิเนี่ยเราอยู่
9 หรือ 10
1 2 3 4 5 6ไอ้บวย7ไอ้ยาง8 8พี่คม9ไอ้ แบงค์อีก1 10เฟรมคันนี้ 6M61 ป่ะ6ใช่ไหม
ใช่ไม่มีระบบ
61ไม่โบใช่ไหม
ไม่โบ ความสาย
ลีลาของ 6M61 ครับ ไม่ธรรมดาจริง แทบไม่ได้กดคันเร่งเลยมั้งเนี่ย แน่นอนจริงครับผม ปล่อยเดินเบาขึ้นเลยครับ อ้าว ถอนต่อโชว์ ไอ้แล้ววันนี้ ไอ้เล็กเขาเป็นอะไรเล่นทายากจังเลย
ไม่ใช่
แพทริกนะวันนี้แพทริก
ไม่ใช่มันจมตั้งแต่ มันจมตั้งแต่เช้าจะโทรหาเมื่อกี้ติดอยู่เนี่ย
เฮ้ยตีผมดึงว่ะ
เออ มันเป็นอะไรเล่นทายาก
โทรหาไปแล้ว ระแวงไม่หมดแล้ว มันเรียกว่าไว้ขาดไปบ่อยก็ระแวงอ่ะ
แล้วถ้าจมบ่อยระแวง
อ่ะ เดี๋ยวมาต่อกันครับผม วันนี้หน้างานเละมากเลยครับดูฮะพี่น้อง ดูเอาครับ รถเปล่าจะเข้าไปเอาดินนะครับเนี่ย เล่นยากเหลือเกิน ล่องนี่เป็นคืบอะครับพูดง่ายๆเลยว่า หนืดก็พอหนืด โหดจัดครับวันนี้ น้ำมันขังน้ำมันขังครับเรื่อง ไม่ระบายไม่จัดการน้ำให้เรียบร้อยฮะ มันเป็นอะไรที่ มันก็ซึมเข้า ด้านล่างของชั้นดินแล้วล่ะ ขวาก็น้ำ ซ้ายก็น้ำ อ่ะเดี๋ยวมาดูในเล็กออกตัวกันครับโอ้โหแหนบ โอ้โห ไปล่องเลยฮะลงล่องเอาลงล่องไปแล้ว โอ้โห อ่ะขึ้นแข็งแล้วครับสบาย เหลือกันนี้แล้วครับ สรุปในแชมป์ก็จะเอาตรงไหนให้แล้วนะ สวยละ เรียบร้อยครับ จมไปแล้ว โอ้ย้อนแสงนะครับน้องฟีบอกว่าไอ้แจ็คบอกว่าเรียบร้อยครับน้องแจ็คก็บอกเรียบร้อย โอ้ยหน้าซ้ายลงไปแล้ว เดือดร้อนสโลเหลืองสิครับงานนี้ จมกันทั้งวันแล้วครับแต่ผมไม่ได้อัด ให้ดูกัน มัน ไม่มีเวลาครับเพราะว่าต้องช่วยเหลือทีมงานกัน โอ้ยไม่ได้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 ไอทิศ อีกหน่อยเดียวสเกิร์ตถึงดินเลยครับ โหแต่เครื่องแกเงียบมากฮะขอบอกเลยว่าเงียบจริงๆ เอาเข้าท่าแล้วครับ โอ้โห โอ้โห นี่แหละครับพลัง 6M60 โบครับ ก็ หมดแล้วล่ะไอ้บวยคันสุดท้ายแล้ว นี่ครับเดี๋ยวเราพาเดินชมครับ รถไถเขา เปิดหน้าไว้ให้มันโดนแดด มันก็ดีครับแต่ ทีนี้ มันเพิ่งเป็นแดดแรก ข้างบนนะมันแข็งครับ ข้างล่างมันซอฟ ยิ่งเหยียบยิ่งปิ้นครับไม่ว่าจะขยับไปไหนจมไปหมดแล้ว จมจมจม นี่ครับดูสภาพ จะให้หกล้อเข้ามาเอาดิน ไม่ไหวแล้วมั้งลูกพี่ เอา ลองดูกันตั้งหนึ่งครับ นี่ถึงตาผมแล้วครับ ดูฮะสภาพทาง ไม่รู้จะเลือกลายไหนเลย <laughs> เอาเป็นว่าตามลาย หัวปลาดุกกันเมื่อกี้ไปแล้วกันชัวร์ที่สุด เอาเดี๋ยวเรามาชมกันครับว่า ผมจะออกไหวไหม ไหวมันไหวอะแต่มันจะลื่นหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เนี่ยครับจริงๆแล้วอ่ะมันต้องเอาน้ำออกอ่ะมันไม่น่าสมควรจะขังแบบนี้ อ่ะเรียบร้อย ยกคลัตช์ง่ายๆครับเกียร์หนึ่งสบายๆ เสียงเครื่องไม่หนักครับไปเรื่อยๆ สบายสบายครับพี่น้อง ทางมันแข็งครับมันไม่ใช่ทางเละ มันไม่ใช่ซอฟแต่ว่ามันลื่น <laughs> ลูกพี่บอกซ้ายไว้ซ้ายไว้ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อไปครับ อันนี้ก็สบายๆครับเพราะมันยืนอยู่ที่ในแห้งแล้ว แข็งแล้ว ดินในบ่อแล้วก็ยังเหลือเยอะครับแต่ว่า มันยังไม่เป็นรูปเป็นร่างนะ มันเอาดินไม่ได้เพราะว่าไม่ได้จัดการน้ำให้มันเป็นกิจจลักษณะ จริงๆเนี่ยครับมันต้อง ระบายน้ำออกไปเนี่ยแล้วก็ท่อของเจ้าของที่เนี่ยเขาพร้อมจะ ติดได้ทุกเมื่อครับ เขาพร้อมจะดึงน้ำขึ้นได้ทุกเมื่อแต่ของเราเนี่ยมันไม่จัดการน้ำไปหาท่อแค่นั้นเอง มันไม่ เอาว่ากันไปครับพี่น้อง เอาปิดท้ายปิดคลิปกันด้วย อันนี้เลยครับ รถหล่อรถไฟของทีมงานโชคสมชายทีมครับ โอ้ดินดำนี่แข็งดีจัง แน่นตับ พอหรือยังลูกพี่ เอา ไปครับปิดคลิปกันด้วยคันนี้เลย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไม่ได้กดคันเร่งอะไรฮะ 6HE เกาะโบ ไอ้คันนี้ 6HE ฮะ โอเคครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ